สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Art of Brick นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Lego Sculpture Year of Dragon ประจำทุกปีนะครับ ที่เราจะได้ต่อ Lego ตามนักกษัตริย์ของปีนั้นๆ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีมังกรครับ เราก็ได้ต่อมังกรตัวใหญ่เลย วิธีการนะครับ มันคือการเบิ้ลขนาดขึ้นมา เริ่มต้นนะครับ เราต่อมาเป็นตัวนี้ก่อน นี่ ดู เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเลโก้ที่ใช้บริกสองคูณสี่แบบเดียวเท่านั้นสองคูณสี่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แบบเดียวหลากสีต่อขึ้นมาเป็นเจ้ามังกรตัวนี้ แล้วเราก็ขยายเขาขึ้นมาสี่เท่าครับ ก็คือเอาบริกเลโก้ตัวนี้ ต่อขึ้นมาให้เป็นขนาดนี้ โอเค และเราก็เอาทั้งหมดครับมาต่อให้เป็นเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเอง ปีนี้มีความพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ปกติทุกๆปีเนี่ยผมจะต่อเขาแยกเป็นชั้นๆนะครับ แบ่งเป็นสามชั้น ชั้นส่วนขาส่วนลำตัวและส่วนหัว เพื่อง่ายต่อการยกในการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูเป็นของปีที่แล้ว ก็ไปขอยืมคลิปมาจากน้อง Yellow Head สักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ การแบ่งเป็นสามชั้นน่ะ มันก็จะยก ยากนิดนึง มีน้ำหนักสูงหน่อยนึง ปีนี้ผมก็เลยลองวิธีใหม่ครับ แยกส่วนลำตัวเป็นสองข้างซ้ายกับขวา แล้วก็ส่วนบนอันเดียวเพื่อจะให้แข็งแรงขึ้น ยกง่ายขึ้น เป็นยังไงเดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับ โอเค ปีนี้ผมทำแบบใหม่ครับ นั่นก็คือ การ แยกลำตัวครับ แบบนี้ ออกเป็นสองข้างอย่างนี้ นี่ทำให้การยกเนี่ยง่ายขึ้นเพราะว่าชิ้นส่วนที่เล็กลงความแข็งแรงก็มากขึ้นครับ นี่ และนี่คือส่วนหัวครับ เราแยกเป็นแบบนี้ ก็ทำให้น้ำหนักเนี่ย เบาลงแล้วก็ยกง่ายขึ้น เจ้าตัวข้างหลังนะครับ นี่ วิธีนี้เนี่ยคือวันปีเนี่ยผมต่อทั้งหมดห้าตัวครับ ถูกยกไปแล้วสามตัว ก็เลยเหลือแค่เห็นเห็นข้างหลังอยู่เนี่ยสองตัวเท่านั้น คนที่ยกไปเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการนี้ง่ายมากทำให้สามารถหนึ่งชิ้นส่วนยกได้หนึ่งคน ไม่เหมือนคราวที่แล้วที่หนึ่งชิ้นส่วนต้องสองคนช่วยกันยกประคองกันไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันคานมันไม่แข็งแรง มันก็จะโยกเยกนิดหน่อยเวลายกไป ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะหักก็ต้องคอยระวังกันมากขึ้น แต่ปีนี้เนี่ย พอทำแบบนี้ ยกง่ายครับ คนเดียวก็ยกได้ ส่วนหัวก็สองคนช่วยกันยกแล้วยังมีความแข็งแรงอยู่ เออ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าสองตัวนี้ก็จะต้องถูกยกไปโชว์ในงานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง ไว้เราไปลองชมดูกันครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ